งานนี้ใช้ iPad เลยครับพี่น้องนะครับแบตหมดครับพี่น้อง เอา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าเเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผม วันนี้ก็พามาชมนะครับรถขุดนะครับ โกเบนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super M บูมยาว สิบสอง เมตรนะครับ กับไข่เขียวนะครับกับทีมงานน้องเเทร็คเตอร์เนาะ โซโล่โดยอาจารย์เดียวนะครับนี่ งาน ถมคลองเลยพี่น้องใช้คำว่าถมคลองเลยครับวันนี้ก็ตักขี้เลนไปแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสมาเจออาจารย์เดียวแล้วนะครับแบตมือถือหมดครับใช้แพดถ่ายครับพี่น้อง นี่ รถครับทีนี้มาถมคลองนะครับ ต้องการพื้นที่เพิ่มนะนะครับมันเป็นคลองเนาะอาจารย์เดียวลงในคลองนะครับ ก็ตักเลนทิ้งครับเนี่ยตักเลนพื้นที่ตรงนี้ทิ้งเนาะเขตแดนถึงต้นกล้วยครับพี่น้องนะครับพอตรงถึงต้นกล้วยเนี่ยถึงตรงนี้ครับพี่น้อง นะครับแล้วทีนี้ก็ตักข้างหลังอาจารย์เดียวแล้วมาใส่นะครับตอนมา จะถมให้มันสูงนะครับให้มันยื่นไปอีกนิดนึงนะครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับไปทำพื้นที่อะไรทุกอย่างนะครับ นี่ ครับสบายๆนะครับอาจารย์เดียวกินข้าวเสร็จไปเอาน้ำนะครับกลับไปเอาน้ำมากินเนาะน้ำกินไม่มีนะครับ นิ่มกริบครับร้อยสี่เรานั่งสบายขาตีเขาเรียกเอาขาตี นะครับแอร์เย็นสบายนะครับ แท็กก็เพิ่งแช่มาครับแช่น้ำมันเครื่องมานะครับดำคลิกเลยสวยนะครับ รถน้ำเค็มพี่น้อง นะครับต้องดูแลกันไปเนาะรถน้ำเค็มนะครับ ไม่ดูแลไม่ได้พี่น้อง นะครับสนิมกินครับ แต่ว่าเรื่องความไกลอะไรไม่ต้องห่วงนะครับตักถึงหมดครับพี่น้องนะครับดันเดียวสบายนะครับ ชิลมากวันนี้ขับบูมยาวนะครับนี่ ขับไปเรื่อยๆนะครับชมร้อยสี่เนาะนะครับวันนี้ก็ อยู่ในบ่อแล้วนะครับอยู่ในคลองนะครับเนี่ยก็คือฉีกดินนะครับฉีกดินฝั่งโน้นเนาะเนี่ยนี่คลองนะครับฝั่งนั้นนะ ฉีกออกฉีกออกเพื่อไปถมนะครับ ตักเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ จัดให้สักคลิปนะครับวันนี้จัดให้เพื่อนๆได้สักคลิป ปีนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับปกติมกราเนี่ยฝนตกหนักนะครับน้ำท่วมเนาะ มาปีนี้แล้งครับปีแล้งทำงานได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวยาวไปครับ ยาวไป สวยๆครับ ลงตัวหมดทุกอย่างครับคันนี้พี่น้อง ยาวครับยาวมาก น้องก็เพิ่งออกไปครับน้องก็เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับมาดูงานอาจารย์เดียวเนาะ ก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย เหลือแต่ผมกับอาจารย์เดียวสองคนครับพี่น้องนะครับ เลยต้องถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันก่อนนะครับ ไม่จุใจกันแล้ว งานงานบายๆอยู่ครับยังไม่ถือว่ายากเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเดินบดอัดครับตรงที่ผมเนี่ยครับมันเป็นเลนเนาะเดินบดอัดให้แน่นนะครับ ขยับจากที่ผมยืนอีกออกไปอีกประมาณ สี่เมตรนะครับสี่เมตรนะครับจากที่ผมยืนอยู่ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับยังไม่ถึงเวลาการทำงานเนาะก็ยังไม่เจอใครครับ นี่ยาวครับพี่น้อง นั่งบายใจเลยอาจารย์เดียว นะครับติ๊กเกอร์ต้าแมคโครเมืองโอ้ยถลอกแล้วพี่น้องต้องหาอะไรมาติดให้ใหม่แล้วจะลงแล้วครับลงล่างแล้ว ลงมาแล้วไปแล้ว เนี่ยครับถึงตรงนี้พี่น้อง ลงตัวหมดทุกอย่างเนาะเป็น แอล ซี นะเนาะใส่บูมยาวได้เลยนะครับไม่ต้องมีเสริม ไปไหนแล้ววะเนี่ย เดินตามไปพี่น้อง เดินตามไป เนี่ยครับตรงพื้นที่เนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่พี่น้องเนี่ยครับเขาต้องการออกไปอีกเนาะ ลงไป เราจะเดินบดอัดตรงนี้ครับบดอัดข้างล่างแต่ว่าคุยกันอองคือเดี๋ยวเขาจะมาถอดท่อออกให้ มันจะได้แน่นนะพี่น้องไม่งั้นมันไม่แน่นนะครับเนาะครับมันเป็นเลนข้างล่าง เดี๋ยวก็เดินแล้ว จะเดินบดอัดนะครับ ห่างห่างออกไปอีกสี่เมตรครับพี่น้อง โอ้เสียวเสียว อาจารย์เดียวผมยังไม่ได้บอกอาจารย์เดียวนะครับ ว่าเขาจะมาให้ถอดท่ออยู่นะครับก็จะเดินบทอัด อาจารย์เดียว โซโล่ไปแล้วพี่น้อง ผมก็ลืมบอก เดี๋ยวเราจะมาตอนดูตอนขึ้นคันอีกนะครับพี่น้องนะนะครับ โอ้โคตรเท่เลย สูงยาวใหญ่ครับพี่น้องโน่น เงียบกริบนะครับ ไอเดินบทอะไรคือเดินเดินตรงนี้ครับพี่น้องตรงช่วงช่วงนี้ครับช่วงที่พี่เดี่ยวเดินเนี่ยพี่น้องนะครับแล้วก็ตักดินฝั่งนู้นมาอีกมาใส่นะครับพี่น้อง จะตั้งคันเนาะนะครับ เอาแต่ฝั่งนี้ครับไม่แน่น บรรยากาศดีครับร้อนร้อนร้อน บายบายจานเดียว โคตรเท่เลยเห็นหมดเลยเนี่ยโอ้โห อยู่คนเดียวครับไม่มีใครคุมเถ้าแก่ก็ไม่อยู่บ้านเนี่ยบายแล้วอาจารย์ รถรุ่นนี้ก็เป็นอ่ามิซูมิซูบิชินะครับเครื่องมิซูบิชิสี่สูบนะพี่น้องเนาะ นะครับถ้าจะไม่ผิดก็ สี่สูบนะครับ common rail นะครับ Direct Injection นะครับ Intercooler นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเก้าสิบสามแรงม้านะครับตรงนี้เนาะ น้ำหนักอยู่ที่สิบ สิบสามตันเจ็ดนะครับบวกคนขับบวกน้ำมันแล้วก็สิบสี่ตันพอดีนะครับ ไปแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัวนะครับวงขี ศูนย์จุดหก นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่แล้วพี่น้องเป็นบูมยาวนะครับผม มีระบบติดตามนะครับเป็น จี พี เอส นะครับรุ่นนี้เนาะ หรือว่ารุ่นยอดนิยมนะครับของโกเบนะครับรุ่นนี้รุ่นแปดนะใช้กันเยอะนะครับรุ่นนี้ SuperXM เนี่ยใช้กันเยอะนะครับใช้ดีด้วยนะพี่น้อง รุ่นนี้เราถือว่าขายดีนะครับรถขุดขนาดกลางของค่ายโกเบนะครับขายดีมากนะครับใช้คำว่ามากเลย ใช้มาจนคุ้มนะครับคันนี้ก็คุ้มนะครับคุ้มมากนะครับยังไม่เคยเสียเคยซ่อมเลยพี่น้อง อาจารย์เดี่ยวโซโล่ไปครับเดินกดอัดไปเลยเนาะนะครับเดี๋ยวขึ้นคันต่อนะครับ โดยตัดด้านข้างแล้วขึ้นคันพี่น้องนะครับ หน้าที่นี้ก็จะปล่อยให้อาจารย์เดี่ยวเดินกดอัดคันไปเรื่อยนะครับพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานอาจารย์เดี่ยวอีกรอบนึงนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับต้าเเม็คโคสะเมิง นี่ครับก็จะเริ่มตัดโอนลงไปแล้วเนี่ยเตรียมตั้งคันพี่น้องนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ